อันนี้เป็นเต็นท์สามคูณสามนะฮะ เป็นรุ่น อี แอล ครับผม เป็นขาหกเหลี่ยมฮะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยครับผม ตัวนี้เราจะมากางตัวสามคูณสามกันนะครับผม เรามาดูขั้นตอนการเตรียมเต็นท์กันเลยฮะ ตัวนี้เป็นขาหกเหลี่ยมแบบนี้ครับผม เนี่ยฮะ ลูกยางเป็นแบบนี้หนามาก แล้วก็ ตัวประกับเป็นแบบนี้ครับผม ส่วนตัวกดปุ่มเป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเรื่องวิธีการใช้งานอีกทีนะครับผม ในชุดนี้ก็จะมีสลิงมาให้ด้วยครับผม เดี๋ยวขอดูสลิงนิดหนึ่ง อันนี้โรงงานเขาจะเตรียมให้เลยสลิง โอเค สำหรับใครที่ไปที่บ้านเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเตรียมสลิงกันนะ ก็สลิงนี้ก็จะมีตัวรับตัวนี้ให้นะฮะ แล้วก็ใส่ตรงกลางขึ้นไป แล้วก็ดึงขึ้นไปแต่ละมุมฮะ ทั้งหมดสี่เส้นครับผม นี่ฮะ ตรงจั่วก็จะมีรูไว้สำหรับใส่สลิง เดี๋ยวเรามาเตรียมไปเลย ใส่แบบนี้ โอเค ดูจากกล้องก็น่าจะเห็นอยู่นะฮะว่าประมาณใส่ประมาณไหน คือดึงกลางออกมาประมาณนี้ก็พอแล้วฮะ เดี๋ยวขอดูมุมตัวนี้หน่อย โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่อย่างนี้ทั้งสี่มุมเลยเรียบร้อยไปแล้วสามมุม อ่า ตอนนี้เตรียมสลิงเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ดึงออกมาประมาณหนึ่งครับ เตรียมใส่ผ้า ตัวนี้มีสปริงรับจั่วแบบนี้ด้วยนะครับผม เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมากเลย สำหรับรุ่นอื่นไม่มีแต่ตัวนี้มีให้ครับผม ตัวนี้เป็นผ้าสามคูณสามนะ เป็นผ้า UV เราเลือกใช้สีส้มนะตัวนี้ เดี๋ยวดูข้างในข้างในผ้านิดนึง ข้างในจะเป็นสีบอลแบบนี้ มีเลยครับ ส่วนผ้าข้างนอกก็จะมันงันมันมันเงาเงาแบบนี้นะสะท้อนความร้อนได้ดี โอเค เดี๋ยวเรามากางเลยตัวสลิงนี่ก็มีประโยชน์มากนะฮะสำหรับไว้ช่วยอุ้มผ้า เพราะว่าผ้ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เราเต็นท์ก็กว้างนิดนึง ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Easy Light นะตัวนี้ โอเค ก็ดันขึ้นไปแบบนี้ โอเค เสร็จปุ๊บก็มาดันตัวล็อกกันแต่ละมุมนะฮะ อันนี้ปรับความสูงก่อน โอเค ตอนเหยียบเหยียบตรงนี้นะฮะ เหยียบเหยียบตรงเหยียบตรงแป้นตรงนี้ โอเค สำหรับตัวมุมนี่กดแล้วก็ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปแบบนี้ โอเค ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี้เราจะติดตั้งผ้ายางใสนะฮะ ผ้ายางใสตัวนี้สำหรับกันฝนนะครับผม ก็คือขอบเป็นสีแบบนี้ฮะ แล้วก็ตรงกลางเป็นใสแบบนี้ วิธีติดตั้งก็คือผูกธรรมดาเนี่ยนะฮะ ตัวผ้ายางใสเนี่ยนะฮะ หน้ากว้างตัวเนี้ย หน้ากว้างสามเมตร เนี่ยฮะ ที่เห็นหน้ากว้างเนี่ย ส่วนความสูงตัวนี้สูงสองเมตร โอเค เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อกางเป็นผ้าข้างให้ดูอีกทีนะฮะ ผ้าข้างจะเป็นผ้าทึบนะฮะ เดี๋ยวดูมุมกว้างๆอีกทีนะ พาไปดูรอบๆกัน อันนี้ก็ อีกมุมหนึ่งครับผม อันนี้เป็นผ้ายางข้างนะฮะ เรียกว่าผ้าข้างนะครับผม หน้ากว้างสามเมตรครับผม สูงสองเมตรครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวกันแดดกันฝนเลยครับผม ก็คือลูกค้าถ้าเกิดว่ากันแดดกันฝนต้องสั่งตัวนี้นะครับผม แจ้งมาว่าเป็นผ้ายางข้างนะครับผม แต่ตัวสีหลังคาเนี่ย สีจะออกแบบเหมือนชาไทยนะครับผม ก็เหมาะสำหรับใครที่ขายพวกชาไทยหรือกาแฟอะไรพวกนี้ฮะ หรือว่าชานมเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับผม แต่ตัวส้มเนี่ยนี่ส้มไปเลยเพราะเป็นผ้า ซี ดี แปด นี่ฮะ ผ้าข้างนะฮะ ก็คือหน้ากว้างตัวนี้สามเมตรครับผม ส่วนความสูงตัวนี้สองเมตร ตัวนี้เป็นสีส้มนะ เป็นผ้าเบอร์เดียวกับผ้าหลังคา ซี ดี แปด ครับผม แต่ผ้าตัวนี้เราเลือกใช้ผ้า UV สามคูณสามนะฮะ พามาดูอีกฝั่งนะฮะ กันตัวนี้กันแดดกันฝนได้อย่างดีเลยครับผม ตอบโจทย์เลยนะฮะ สำหรับใครที่สั่งสามด้านก็สามารถ ปิดหรือไปเก็บเอกสารเก็บอะไรก็ได้นะครับผม พอกันแดดกันฝนได้เลย ครับ สนใจทักมานะครับผม โรจน์พาณิชย์ชลบุรีสาขาศรีราชาและสาขาบางแสนครับผม